สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้อยบ่สบายนะคะ เป็นไข้หวัดหลังจากสอบเสร็จแล้วแม่น้อยก็ย่างตากแดด เอ่อย่างตากหนะอ่าตากลมนะคะ ความหนาวเมื่อคืนนี้ สามโลกว่านะคะเพื่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เดี่ยงเลยค่ะไข้หวัดกินนะคะมื้อนี้ก็จะข้าวต้มสดนะคะก็บ่มีหยังนะคะในนี้สิมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่น้ำมันลงไปผัดนะคะ ให้หอมก่อนนะคะ นี่จะเป็นข้าวต้มต้มแซ่บอ่าข้าวต้มต้มแซ่บหูหมูนะคะ ในสูตรง่ายๆเหมือนเดิมค่ะบ้านๆนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีน้ำมันนะคะ ผัดให้หอมเหลืองจากนั้นแม่น้อยก็จะใส่พริกลงไปนะคะ มากเผ็ดมากบ่เผ็ดสุดแท้แต่นะคะแม่น้อยก็จะใส่พริกป่นลงไปผัดให้มันหอมก่อนนะคะ มันหอมหลายแม่น้อยก็จะเอายกขึ้นก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะคะ ไหม้ก่อนสุกหรือว่าไหม้ก่อนหอมมันก็บ่แซ่บนะคะ การเฮ็ดกับข้าวต้องมีเทคนิคนะคะไฟแห้งไฟร้อนเราจะรู้จักถอยหม้อออกถอยหม้อเข้านะคะ เนี่ยค่ะ พอผัดหอมแล้วนะคะ นี่ก็จะเติมน้ำ น้ำลงไปนะคะ ต้องค่อยๆเติมนะคะเพราะเขาจะผัดให้มันหอมก่อนนะคะบ่ต้องฟ้าวนะคะ จากนั้นหูหมูหูหมูสดนะคะมีหน่วยหั่นไว้แล้วก็จะเอาลงมาผัดต่อนะคะ ผัดมันก่อนนะคะอันถามว่าคือบ่เทน้ำใส่เลยแล้วก็ใส่หูหมูบ่ค่ะเพราะว่าให้จังซี่หูหมูเขามันสิกรอบสิเด้งดึงนะคะ เวลาเขา <coughs> เฮ็ดข้าวต้มหรือว่าอิหยังสิมันสิน่ากินกว่ากันนะคะบ่ต้องการให้หูหมูมันเละนะคะ ให้มันกรอบๆนะคะเด้งดึงเขาก็สิมาผัดเพื่อที่จะให้ หูหมูมันละโตก่อนนะคะค่อยใส่น้ำลงไปแล้วก็ต้มนะคะมันจังบ่เปื่อยนะคะ บ่มันว่าบ่อันนั้นบ่เปื่อยในที่นี้หมายถึงว่า มันบ่เละบ่เหลวหั่นนะ นี่น้อยก็อธิบายมื้อนี้สมองบ่ค่อยทำงานนะคะ ค่ะจากนั้นพอเราผัดแล้วนะคะพอหัวหมูเราหดโตแล้วเราก็สิใส่น้ำลงไปเท่าที่ปริมาณเราสิต้มก็ต้มนะคะ นี่ก็จะใส่น้ำล้างครกนะคะเพราะว่าเสียดาย กระเทียม โอ้เฮ็ดเองผัดเอง ใส่เองมากหมายเจ้าของเองพี่น้องจากนั้นก็จะปรุงเลยนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ นี่หน่อยจะปรุงให้มันได้ซีรสเลยนะคะเผ็ดเปรี้ยวหวานเป็นผัดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม ซอสหอยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ จากนั้นเขาก็จะต้ม ให้มันเดือด ขณะที่เขาต้ม ขณะที่เขาต้มหูหมูอยู่เขาใส่ข้าวลงไปได้เลยนะคะ โอ้ยผัดผักพริกมันเป็นจังซี่นะคะพี่น้อง เฮ็ดเองสิตายเองนะคะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ น้อยหลายขึ้นอยู่ที่พี่น้องสิกินนะคะนี่หน่อยก็มีข้าวแช่แข็ง เอามาใส่เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็เปื่อยเดี๋ยวมันก็วันนั้นลงไปน้ำกันนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งให้หมูเขาเปื่อยพอดีเขาเขาก็ได้ทีพอดีนะคะใส่ลงไปพร้อมกันเลย นี่จ้ะ สำหรับ เอ่อบักนาวนะคะเขาจะใส่ที่หลังนะคะความเปรี้ยวเพราะเขาจะบ่ใส่ลงไปในหม้อตอนนี้การใส่น้ำบักนาวลงไปในหม้อในขณะที่ร้อนๆนี่ สิ <coughs> สิเฮ็ดให้ <coughs> โอ้ยขออภัยพี่น้อง <coughs> สิเฮ็ดให้เอ่อมันขม <coughs> นะคะเดี๋ยวเราต้มแป๊บนึงนะคะ ค่ะข้าวต้มเฮาก็ได้ที่เลยนะคะสำหรับต้มแซ่บหัวหมูนะคะข้าวต้มต้มแซ่บหัวหมูเฮาก็เสร็จสับแล้วจากนั้นเฮาเอ่อ สิใส่นี่นะคะ เขาเอิ้นหยังตั้งฉายนะคะใส่ตั้งฉายลงไปนะคะ เคล็ดลับของแม่น้อยจะใส่ตั้งฉายสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟแล้วก็จะเทใส่ถ้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเทใส่ถ้วยนะคะเราก็เตรียมถ้วยไว้แล้วเราก็จะเทลงไปนะคะ นี่เราก็จะเทใส่หม้อเทเลยนะคะ เนี่ยบ่มักข้าวต้มที่น้ำหลายๆนะคะเอาแค่น้ำคลุกคลิกนะคะ นี่ก็สิเป็นข้าวต้ม ต้มยำหูหมูของแม่ยายน้อยนะคะข้าวต้มต้มแซ่บหรือต้มยำกันเดียวกันนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมขึ้นฉ่ายลงไป เมื่ออ่าขึ้นฉ่ายนะคะใส่ขึ้นฉ่ายหลายๆจังแซ่บนะคะสำหรับข้าวต้มบีบบักนาวลงไปค่ะ <coughs> บ่สบายเป็นหวัดเป็นไอต้องกินเผ็ดๆส้มๆร้อนๆนี่จะใส่แบบเข้มข้นมากเลยค่ะใส่มะนาวหลายเติบนะคะ เดี๋ยวจะคนให้มันน่ากินนะคะจะแต่งจานแป๊บหนึ่งนะคะ เช็ดความเลอะเทอะออกนะคะให้เหลือแต่ความน่ากินเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ว่าต้องใส่หยังเพิ่มแล้วนะคะมีอะไรพร้อมสีสดมันแล้วนะคะสำหรับข้าวต้ม ต้มแซ่บหูหมูเขาเนาะค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตากันใกล้ๆนะคะน่ากินไหมคะพี่น้องเห็นไหมคะ ข้าวต้มต้มแซ่บหูหมูของแม่ยายหน่อยก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อยขอเวลากินก่อนนะคะเราไปเฮ็ดเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ